ขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูก เติมถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ เซฟแปะ contact ไว้ที่ description ด้านล่างแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามากดกันได้เลยนะคะ แล้วก็บอกเลยว่ารับเติมค่อนข้างหลายเกมมากๆเลยนะ ยังไงนะคะ ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเลยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง8 bahtz ค่ะ นะคะ หลังจากที่หายไปค่อนข้างนานกันเลยนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเซฟก็จะพาทุกคนมาดูกันเนาะว่าปัจจุบันนะคะใช้ที่ไหนตีบอสกิลบ้างนะคะ อันนี้เซฟจะถือว่าเป็นเซตที่สำหรับเซฟเนี่ยตีง่ายที่สุดเลยนะคะ เราไม่ตีเนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยเนาะแล้วก็สามารถเล่นได้ง่ายนะคะท็อปปิ้งถามว่าทำตามได้ไหมทำตามได้ทุกคน เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่บิสกิตหมดเลยนะคะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยแต่ละตัวนะคะที่อยากจะเน้นมากๆเนาะเช่น cool time นะคะที่มีออฟลองความเร็วโจมตีเนี่ยทุกคนก็เน้นเป็น cool time ก่อนก็ได้นะคะ เหมือนตัวของน้องปะการังนะคะเซฟเน้น cool time เพื่อให้น้องเนี่ยสามารถ skill นะคะได้ก่อนที่ ศิลาลงตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ นอกนั้นก็ จะไม่ได้ซีเรียสใดๆมาก แล้วก็ทีมนี้นะคะ ถ้าเทวทูตเนาะเรามาที่เทวทูตกันก่อนเลยเพราะรู้สึกว่า เล่นไม่ยากมาก ตัวเทวทูตค่ะนะคะ จะทำ candy พิเศษของทวิสลี่ไว้นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะขั้นตอนการเล่นนะคะเซฟก็จะพยายามกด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 กันเลยทุกคนนะคะ 2 ตัวแรกนะคะ ต่อด้วยตัวของ มินช็อก ถ้าทุกคนคิดว่ามันเร็วเกินไปปรับเป็น 1.0 ได้นะคะ ซ้ายมือข้างล่าง โอเคค่ะ กดทุกตัวนะคะ เป็นกดมือนะทุกคน ยกเว้นตัวของทวิสลี่ค่ะ ศิลาลงมานะคะ เราจึงค่อยกดมินช็อกกับตัวของทวิสลี่ให้มันเคลียร์ตรงนี้ไป นี่ค่ะก็จะสามารถเคลียร์ตรงนี้ได้ แล้วก็ผ้าคลุมตีไวนะคะ จะตกอยู่ที่ตัวของทวิสลี่แล้วก็ตัวของแคมูเร่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นทีมค่อนข้างเหมือนเดิมเลยเนาะนี่ก็จะเป็นทีมที่เซฟเล่นนะคะ ตรงนี้ค่ะสำคัญมากๆเลยต้องกดแคมูเร่ให้ทันนะถ้าเกิดเก็บกดแคมูเร่ไม่ทันทำอย่างไรได้บ้าง เพื่อนๆนะคะสามารถ เพิ่ม cool time ในท็อปปิ้งทุกคน หรือในบิสกิตถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ทันจริงๆนะคะ สามารถเพิ่มตรงนั้นได้เนอะทุกคนมันก็จะทำให้เราเนี่ยกด skill ได้ทันขึ้นพูดง่ายๆนะคะ ต้องห้ามใจลอยเลยเพราะใจลอยเนี่ยจะกดไม่ทันเอานะนะคะอันนี้ก็จะเป็นทีมแรกนะคะก็คือเทวทูตนั่นเอง Damage เซฟนะคะอาจจะไม่สูงมาก1อยู่ที่ buff guild ด้วย 2 อยู่ที่ buff ของเมืองเซฟเองนะคะ ที่แบบพวก buff landmark ต่างๆ หรือพวกที่เป็นเขาเรียกไงอัพของพื้นฐานที่มันติดตัวอะไรเงี้ยบางทีเซฟก็แบบ อัพน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเป็นไปได้ด้วยเนาะแล้วก็เนี่ยจะเป็นพวกจำนวนดาวต่างๆนะคะ ตรงนี้อีก อันนี้คือบอสตัวที่ 1 ก็คือตัวของเทวทูตแห่งโชคชะตา เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันต่อเลยเนาะอีก 2 ตัวที่เหลือนะคะบอสมังกรและบอสเชเอมค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะถ้าเกิดใครนะคะที่ดูแต่ละบอสนะคะไม่ทันก็สามารถกด pause ไว้ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาไล่ดูต่อตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะคะทุกคน อ่ะมาดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะคะ ค่ะส่วนตัวนี้นะคะเซฟก็มาดูกันในส่วนของบอสที่เป็นมังกรกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะทุกคนถ้าเกิดใครที่รู้สึกว่า ท็อปปิ้งเรามีเซตน้อยเนาะ preset ตรงนี้นะคะสามารถช่วยได้เซฟจะทำเป็นตัวของเหมือนเซตนี้จะเป็นเซต cool time ของจอมโจรที่ใช้กับตัวของน้ำแข็งราชินีน้ำแข็งเนาะเซฟก็จะบันทึกตรงนี้ค่ะ เวลาเรามาทำท็อปปิ้งใหม่เนี่ยเราจะได้ไม่ต้องขยับเนาะตัวของหาว่าเฮ้ยอันนี้เป๊ะหรือยังหรืออันนี้ใช่หรือเปล่าเราก็กดบันทึกนะคะจากตัวที่ preset เมื่อกี้สักครู่หนึ่งเลยตรงนั้นก็ได้เหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะจะเห็นว่าทำไม Dark Shock ถึงใส่ลดความเสียหายของเซฟที่ใส่เพราะว่าน้องชอบสะท้อนตายค่ะทุกคนเซฟก็จะเล่นลดความเสียหายให้กับน้องนะคะ แต่ละตัวถ้าเกิดใครดูไม่ทันกด pause ไว้ได้นะคะ พ่อดาร์คเซฟก็เป็นโจมตีผสม cool time ไปก็ได้นะคะ ทุกคนแบบนี้เนาะอันนี้เซฟลอง test ในโหมดต่อสู้ก่อนนะคะ เห็นเขาบอกว่าบอสจะมีการเปลี่ยนสกงเปลี่ยน skill บางส่วนด้วยเนาะในแต่ละเลเวลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เซฟอะจะพยายามใช้ทีมนี้เป็นหลักทุกคนนะคะ เพราะว่าบางทีเซฟเข้ามาแล้วอาจจะลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็อาจจะลอง adapt ใช้กันดูก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ทำทีมมืดเลยอะค่ะ ไปใช้ทีม ไฟฟ้าที่เป็นเลมอนอะก็ได้ แต่อาจจะแบบต้องดูว่าจะเสี่ยงตายหรือเปล่านะคะ อันนี้สาวเซฟเนี่ยคือเล่นง่ายแล้ว แต่อันนู้นอะมันจะ lag นะคะ อันนี้นะคะเซฟก็จะพยายามนะคะทำให้น้องในฮิวทันแล้วก็ไม่สะท้อนตาย ตรงนี้นะคะท็อปปิ้งเนี่ยอาจจะใช้ cool time ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่เราจะเน้น off long cool time เป็นหลักค่ะทุกคนลดความเสียหายแทบจะไม่ต้องใช้สักเท่าไหร่เลย ในตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดท็อปปิ้งมันไม่ทันจริงๆ ทุกคนสามารถตั้งเป็น preset นะคะ แล้วก็เอาไว้ใช้เวลาตีบอสตัวไหนก็ค่อยใช้ตัวนั้นก็ได้นะคะ อันนี้นะคะหลักๆเลยคือ skill มาให้กดทันที เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีอะค่ะ skill มัน run พร้อมกันเนาะเซฟอาจจะชอบกดนิ้วเพิ่มเติมนะคะ ต่อให้กด auto แล้วก็ตาม และก็ลอง test ก่อนเล่นทุกครั้งว่า Dark Shock ของเพื่อนๆนะคะ ตายหรือเปล่า แค่นี้วิเศษค่ะขั้นต่ำเลยนะคะ อยากให้ทำบวก 10 กันเข้าไว้นะคะทุกคน และพอ Dark นะคะ ถ้า awake ได้ก็ awake เลยเนาะมันจะช่วยในการดูดซับนะคะ พลังเขาเรียกไงดูดซับเหมือนดูดซับ damage แล้วมา heal ให้ตัวเอง บอสมังกรนะคะสามารถเด้งไปได้ถึง 3,000 ล้านนะคะ หรือมากกว่านี้ได้เลยเนาะของเซฟก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเซฟอาจจะต้องปรับพวกท็อปปิ้งหรือบิสกิตเพิ่มเติมตรงนี้อีกนะคะ มันมีผลหมดเลยนะทุกคนนะคะ ต่อมาค่ะบอสตัวสุดท้ายนะคะชะเอมที่หลายๆไกด์นะคะทำเข้าไว้ซึ่ง ถ้าสำหรับเซฟที่ลองมาทุกไกด์เลยแล้วอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าแต่ละบอสแต่ละอันเนี่ยก็คือเพื่อนๆนะคะในกิลด์ช่วยกันแชร์แล้วก็ไปดูนะคะหาข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ก็จะได้มาจากพี่ป้องนะคะซันนี่หลิวเนาะที่พี่เขาทำเอาไว้นะคะตัวของ Rockstar ซึ่งถามว่าทวิสลี่กับ Rockstar สวิตลี่อาจจะ damage เยอะกว่าแต่เซฟรู้สึกว่า Rockstar ของเซฟจะเล่นง่ายกว่าแล้วก็ไม่ต้องทำวัตถุดิบเยอะด้วยแต่ถ้าเกิดใครที่เคยทำทวิสลี่ไว้ในบอสของเทวทูตแล้วก็จะใช้ก็ได้เช่นกัน ของเซฟอาจจะเลือกใช้ Rockstar นะคะ เพราะว่าเล่นง่ายกว่า <laughs> โอเคค่ะ ตัวของลูกสนนะคะ เซฟทำ candy ไว้บวก10เองทุกคนนะคะ แบบว่าใช้ขำๆไปก่อน ในส่วนของตัว น้องนะคะ แต่ละตัว บอกเลยว่า แอบทำยากนะ ตัวของ ตัวที่3ทุกคนนะคะ เซฟจะเรียกว่าคุณป้านะคะ คุณป้าหอสมุดบรรณารักษ์ คุณป้าบรรณารักษ์นะคะ เซฟทำไปได้แค่ 20 เองทุกคนเลเวล 20 เองนะคะสำหรับ candy วิเศษเนาะก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ท็อปปิ้งนะคะ ราชินีเราก็จะเน้น cool time เป็นหลักนะคะ ถ้าเกิดรู้สึกว่ามีตัวใดตัวหนึ่งตาย ทุกคนอย่าลืมทำ off ลองลดความเสียหายกันไว้ด้วยนะคะ และตัวของครีมสดก็เป็น cool time ล้วนหลักๆเลยค่ะ ลูกสนนะคะเน้นความเร็วโจมตีเนาะนะคะแล้วก็ผ้าคลุมตีไว้จะตกที่ตัวของคุณป้าบรรณลักษ์นะคะ แล้วก็น้องลูกสนนั่นเอง ถ้าเป็นไปได้นะคุณป้าเนี่ยนะคะบรรณลักษ์ของเราถ้าเกิดมีในส่วนของ candy 30เซว่า damage มันเพิ่มสูงเลยนะ นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ แล้วก็อ๋อลืมไปนะคะยามสโตนนะคะของเซฟเลเวล30แล้วเพราะเซฟใช้ arena ค่ะทุกคนหลายๆอย่างนะคะ ถ้าเกิดใครที่ใช้ arena อยู่แล้วเนี่ยก็เอาแอปนะคะนำมาใช้งานได้ลองดูกันได้เลย อันนี้นะคะเซฟเขียนในกิวพอดีนะว่า กำลังเล่นนะคะ จะบอกว่าทีมนี้เนี่ยบางทีเซฟก็ damage มันก็ขึ้นนะทุกคนเซฟก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหลักๆค่ะรีบกดตัวของลูกสนกับตัวของครีมสดก่อนนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำให้ลูกถัดไปเพี้ยนได้ค่ะ test ก่อนเล่นทุกครั้งนี้คือเตือนแล้วนะ เพราะว่าถ้าไม่ test เนี่ยทุกคนบอกเลยว่าหนังชีวิตแน่นอนค่ะว่าเราลืมอะไรหรือเปล่าเรากด timing เป๊ะหรือยังนะคะ มันจะอยู่ที่ timing การกดด้วยเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะสามารถ auto ได้ก็ตามค่ะ มันจะง่ำๆนะคะ ในส่วนของราชินีน้ำแข็ง แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ไปง่ำตัวอื่นนะคะ ทุกคนอาจจะลองดูเนาะว่าเราทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ค่ะนกหวีดนะคะ จะอยู่ที่ตัว damage 2ตัวเลยค่ะ หลักๆเลยนะคะ คือราชินีน้ำแข็ง และก็ตัวของคุณป้าบรรณรักษ์ผ้าคลุมตีไหวจะอยู่ที่ในส่วนของคุณป้านะคะบรรณรักษ์แล้วก็ตัวของลูกสนค่ะ2ตัวนี้นะคะ ลูกสน จะต้องกดก่อนนะคะ คู่กับครีมสดในขั้นตอนแรกนะทุกคนไม่อย่างนั้นนะคะ มันจะไปง่ำตัวอื่นแล้วก็ตายได้ค่ะ โอเคค่ะนี่ค่ะ มันก็จะง่ำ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 อยู่ตัวเดียวเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะของเซฟไม่รู้ว่าเพื่อนๆเป็นหรือเปล่าคือของเซฟจะยังกดไม่ได้เนาะจะกด skill ต้องหน่วงประมาณนึงก่อนถึงจะกดได้เลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มันก็จะมี Rockstar ช่วยฟื้นฟูอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นทวิสลี่ก็จะทำ damage เนาะ อันนี้ก็จะแบบอ่ะฟื้นฟูให้ขึ้นเข้าไปนะคะ ให้แบบว่าไม่ตาย เพราะว่ามันจะเสี่ยงที่แบบจะตุยเย่สูงมากๆเลย โอเคค่ะ ประมาณนี้นะคะ damage เซฟอยู่ที่4ล้าน4ซึ่งหลายๆคนทำได้ถึง 8 ล้าน อันนี้หลายๆอย่างค่ะ ปัจจัยเยอะมากก็คือ 1 ค่ะ ท็อปปิ้ง 2 candy วิเศษของตัวป้าบรรลักษ์สำคัญมากๆจำนวนดาวด้วยเนาะของเซฟก็นะคะ อาจจะแบบ ตันแล้วก็จริงนะคะ แต่แบบ candy วิเศษยังไม่ตัน แล้วตรงนี้ค่ะเซฟรู้สึกว่า up level รูปปั้นหินตรงนี้น่าจะสำคัญเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันจะได้พลังโจมตีเล็กๆน้อยๆตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าเกิดใครสะสมก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งของเซฟเนี่ยใช่แล้วค่ะเซฟไม่ค่อยได้ทำเลยเนาะแรกๆนะคะเพิ่งมารู้ว่ามันก็น่าสำคัญนะ เพราะว่าเซฟรู้สึกว่าโอเคของเซฟก็พอมีเหมือนคนอื่นแหละอาจจะต่างที่บิสกิตกับท็อปปิ้งแต่รู้สึกว่า เขาเรียกไงพลังต่างเวลาผลลัพธ์ที่ตีออกมา damage อะค่ะต่างกับเพื่อนมากๆ ก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันอาจจะอยู่ที่จุดตรงนี้ด้วยแหละ แล้วก็ buff guild เพิ่มเติมนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะยังไงก็ทุกคนนะคะอย่าลืมอัพนะคะ ข้อมูลพื้นฐานเนาะของแต่ละตัวละครด้วยนะคะ เหมือนเซฟก็เดี๋ยวจะต้องไปไล่อัพตัวของรูปปั้นหินตรงนั้นนะคะ จะได้แบบเพิ่มขึ้นมาบ้างนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ไหนจะเป็นการเก็บเล็กๆน้อยๆนะคะ การปลดล็อกเช่นปลดล็อกตัวละครมันก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มตรงนี้ค่ะ อย่าลืมเก็บกันด้วยนะคะ มันน่าจะมีผลเนาะสำหรับการทำให้ damage เราออกมานะคะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เซฟด้วยนะคะ ยังไงก็จะพยายามออกไกด์มาเรื่อยๆนะคะ ช่วงนี้หายไปสักพักนึงต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะ อาจจะติดตัวของ tower ประมาณนึง <laughs> โอเคค่ะ ยังไงเดี๋ยวเซฟจะพยายามนะคะนำคลิปมาฝากทุกๆคนบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย